วันนี้จะทำ วิธี ทำความสะอาดกุ้งสำหรับทำ ผัดพริกเกลือให้ดูนะคะ คือเราเนี่ยกุ้ง ขนาดนี้คือประมาณสัก 19 ตัว ต่อ 1 กิโล ก็เรามาถึงก็ตัด ตรงที่แข็งออก เพราะว่าเราจะไม่เอาเปลือกตรงนี้ออก ตัดขาออกให้หมด แล้วก็ผ่าหลัง เอา ขี้เส้น ออก เสร็จแล้ว พอเรานั่น ได้ครบทุกตัวแล้วก็เอาเกลือ เคล้ากับเกลือ เวลาล้างเนี่ยเคล้ากับเกลือให้ทั่ว แล้วก็ล้างน้ำออก เสร็จแล้วก็ใช้เหล้าจีนเนี่ย ราดลงไป เล็กน้อย แล้วก็หมักเอาไว้จนกว่าเรา จะทำเนี่ยมันเหล้าจีนนี่จะดับกลิ่นคาวของกุ้ง คือจะบอกว่าสูตร ที่ทำ กุ้งผัดพริกเกลือเนี่ย เป็นจริงๆเป็นสูตรที่จะบอกว่ามั่วเอง เพราะว่า น้าอู๊ดอ่ะเขาไปฮ่องกง แล้วเขาไปกินมา แล้วเขากลับมาถึงเขาก็จะมาบอกว่า เจ๊เจ๊ ทำให้หนูกินหน่อย แม่ก็งง ทำให้หนูกินอะไรคืออะไร ใช่ไหม เขาก็อธิบายให้ฟังว่า อ๋อ มันใส่อย่างนี้นะเจ๊ ใส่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 อย่างนี้ แล้วรสชาติมันเป็นอย่างนี้ โอเคได้ ฉันก็มั่วเลย นี่คือสูตรที่มั่วแล้ว มัน10 กว่าปีแล้วอ่ะ คือก็ มันก็adapt ตัวมันเองไปเรื่อยๆ เสร็จ สูตรเนี่ยมันไม่ได้ทำแค่กุ้งอย่างเดียว จริงๆแล้วทำด้วยกับปูก็อร่อย คือปูเนี่ยก็คือเอามาสับให้มันเป็นชิ้นๆ ทุกอันเนี่ยจะต้อง เจ๋าเหย่าก่อน
แปลว่า
เจ๋าเหย่าแปลว่า เอาน้ำมันร้อนๆแล้วก็เอากุ้งลงไปผัดเร็วๆแล้วก็เอาขึ้นมาพักเอาไว้ก่อน นั่นคือเจ๋าเหย่า โอเค เราจะทำด้วยกุ้งอันนี้เนี่ยก็ที่ทำ หั่นไว้ให้ดู แล้ว ทำความสะอาดยังไงเสร็จ เราแช่เหล้าเอาไว้พอ จะทำปั๊บก็คือสะเด็ดน้ำออก ส่วนผสมก็มีแค่เกลือ2ช้อนชา ครึ่ง ในสูตรที่แบบว่า กุ้งประมาณนี้แล้วก็ใส่ รสดีลงไปนิดนึงคือถ้าไม่ชอบรสดีก็เอาน้ำตาลแทน ใส่ลงไปแล้วผสม แค่นี้จบ ก็มีกระเทียมตามใจชอบ พริกแดงเนี่ยคือเอาเม็ดออกแล้วก็ซอยตามใจชอบเหมือนกันต้นหอมตามใจชอบแค่นี้จบ น้ำมันร้อนปั๊บเนี่ยก็เอากุ้งลงไป เจ๋าเหย่า เจ๋าเหย่าก็คือเหมือนลวก ด้วยน้ำมัน เราไม่ได้จะให้มัน สุกมากนะให้แค่พอแล้วเราก็ตักขึ้น หอม พอเอากุ้งขึ้นปั๊บ เราจะเทน้ำมัน ออกมาให้เหลือนิดเดียว โอเคให้เหลือประมาณนี้ให้พอมีติดกระทะ เสร็จแล้วก็คือ เจียวกระเทียม กระเทียมนี่แล้วแต่ชอบเลยนะใส่เยอะก็ได้เพราะว่า เวลาเอามาคลุกกับข้าวเนี่ย มันจะอร่อยมาก เจียวกระเทียมให้ สุก แต่ยังไม่ต้องไม่ใช่ให้กรอบนะให้มันสุกเฉยๆ โอเค เสร็จแล้วก็เอากุ้งกลับลงไป แล้วก็โรยเกลือ หรี่ไฟนิดนึง แล้วก็ใส่ พริก แล้วก็ ดับไฟ ใส่ต้นหอมเสร็จแล้ว ง่ายไหมคะ ทำเองก็ได้ง่ายจังไม่ต้องไปถึงฮ่องกง